โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรานะผมก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Escape the Dungeon นะครับผมเป็นเกมนะฮะที่เรานะครับผมจะต้องหลบหนีออกไปจาก Dungeon แห่งนี้นะครับผมนะเออเป็นเป็นเกมแนวเวอร์กระโดดนะฮะ โอ้ลาวาใช่ปะข้างข้างใต้เนี่ยเอาเอาตายเฉย โอเคนะครับผม เป็นไอเกมนี้นะครับเป็นเป็นแบบแนวกากระโดดผ่านผ่านตานะเออโอเค เดี๋ยวเรานะมาอ่านหน่อยละกัน ให้เออเออเออโอเคมันไอไอตัวไอตัวนี้ผมอะไอคนเนี้ยมัน มันนะพูดว่าสวัสดีฉันชื่อเฮนรี่ รีบรีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะ เพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้กาดอ่ะมันอ่ะมันอ่ะหลับอยู่นะครับผม นะ ไม่ ไม่รู้นะ ว่าผมนั้นแปลถูกหรือเปล่านะฮะ ถ้าแปลผิดก็ต้องขอโทษกันด้วยเลยนะผมโอเค ผ่าน ผ่านตาแรกนะฮะชิวชิวอะไรเนี่ย Look like this อ่านไม่ออกนะครับผม ไปเถอะ ชึบเฮ้ย เอา <laughs> โอเคเอาใหม่ก็ได้ โอเค ไปยังไงต่อวะเนี่ย อ๋ออย่าหางี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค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  อุ้ยอุ้ยโอ้ไอ้เหี้ย โอ้ละ ระยะการโดดมึงมึงแม่งโคตรแบบ กวนตีนอะ โอเค ผมเกลียดว่ะ โอ้ย โอ้เหี้ย โอเคโอเคโอเค ช้าๆนะ ลา ลายะการโดดมัน มัน มันแย่อะเออ อุ้ยเหี้ยเกือบแล้วโอเคโอเคโอเคสวย เซฟโอเค คืออะไรเนี่ย โอ้ โหโอเคไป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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคไป อุ้ยอุ้ย ว้าวโอเคอุ้ยไอ้เหี้ย เอา โอเคเอาใหม่เชี่ย เกลียดไอ้สัส เร็วเดี๋ยววะ โอเคป่ะ พอ โอ้ยเอ้า โอ้แค่ แค่โดนเองนะเนี่ย โอเคเอาใหม่ เร็วเข้า มา ฉันรู้จังหวะนานแล้วแหละ ไป โอเครอ อุ้ยโอ้ยเชี่ยเกือบแล้วโอ้โหโอเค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 คืออะไรเนี่ยอ๋อไม่มีอะไรชี้เกือบแล้วคนดูเกือบแล้วจริงจริงโอ้ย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 มึนหัวอุ้ยมึนหัวจัดเลยอุ้ยโอ้ยโอเคโอ้ยเนี่ยโอเคคืออะไรอะเอ้าเอ้าไปยังไงอะเฮ้ยคืออะไรอะเอ้า what the fuck อะไรเนี่ยชุด we need a key อ๋อเราเรานะต้องหากุญแจนี่ไงเห็นเห็นแล้วเออดีว่าโอเคสวยโอเค save นะครับผม checkpoint yeah อ่าอันนี้ง่ายอือหืออือหืออุ้ยเหรอโอ้โห ดับเบิลคิวเลยโอเคโอเคใหม่นะเฮ้ยโอเคโอเคโอเค I tell you man ว่ามันโคตรง่ายชิบเยียดเคอย่าโดนละกันอุ้ยเชี่ยเกือบอุ้ยอุ้ยโอเคโอเคโอเครอดแล้วโอเคโอเคนะรอดรอดฉันรอดแล้ว Look we can hardly go down โอเคตกลงไปตกลงไปฟึบอุ้ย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 อะไรวะกระโดดลงลงไปเลยเหรอโอเคกระโดดลงไปเอ้าเอ้าคืออะไรอ่ะเอ้าอ้าวงงจริงคืออะไรอ่ะช้างไงกันแน่วะเนี่ยอุ้ยเอ้าเอ้าเอ้าคืออะไรอ่ะโอเค go down อ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะผมผมเห็นละผมเห็นแล้ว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 นี่ไงอือหือ checkpoint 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 โอเคโอเคโอ้โอ้ checkpoint อยู่นี่อือหือมึงนั้นสวรรค์มาโปรดปราน อุ้ย ว้าว ฮะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ผมขออ่านดิ เออ watch out อ๋อ มัน มันมี โอ้โห กับดัก นะฮะ อย่าตกลงไปนะ อันเนี้ย อุ้ย เชี่ย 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 โอ้โห กูเล่นในมือถือด้วย มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอเค โอเค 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 สวยนะฮะ checkpoint อุ้ย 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 เหมือนมี checkpoint ก็เหมือนมีสวรรค์มาโปรดปรานนะฮะ คืออะไรเนี่ย ต้องกระโดด แน่ๆเลย โอเค โอเค สวยนะฮะ โอ้ ไม่ ไม่สวยแล้วอันนั้นโอเคนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ เอาใหม่นะครับผม โอเค ง่ายง่าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเกือบเลย เชี่ยเกือบแล้ว เฮ้ย เอ้า โอ้โห ทุก ทุกคนเห็นไหม โอ้ละ ระยะการโดดแม่งโคตรกระโปกอะ ลา ระยะการโดดแม่ง แม่งโคตรสั้นเลยเว้ย สั้นแบบ แม่งสั้นจริง เฮ้ย ดูดิ เอ้า ปวดหัว โอเคนะ ผมขอเงียบ ถ้าผมไม่เงียบ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะระเบิดนะ มันจะหัวร้อนนะครับผม โอเค อันนี้ง่าย ไม่ต้องใช้สมาธิมากแล้ว เฮ้ย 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 คืออะไรอ่ะ เฮ้ย กูตกใจจริง เอ้า โอเค โอเคนะทุกคน โอเค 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 here we go here we go now ไปไหนวะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ยเฮ้ย โอเคนะฮะ โอเค รอมาแล้ว ผมบอกเลยว่าไอ้ดำแก้ ผมนี่ ตกโคตรบ่อยนะฮะ โอเค faster อุ้ยอุ้ยอ้าวเฮ้ย เฮีย เฮีย แม่แบบเนี้ยนึก นึก นึกถึงไอ้เนี่ยไอ้ speedrun อะ เฮียเอ้ยฝันร้ายนะฮะ speedrun ฝันร้ายโอ้โห โอ้ไม่ไม่อยากเล่นแบบเนี่ยแล้วว่ะ เฮีย เหมือน เหมือนโดนฝันร้ายอ่ะ ทุกคน โอเคนะ เหมือนกูเล่น speedrun อยู่เลยอ่ะ โอ้โห ผมมีรู้สึกว่า ไม่มีการจิตกระใจเล่น เล่นเลยว่ะโอ้ยเหี้ย speedrun เหรอเนี่ย โอเคนะ ก็โอ้ กดกระโดดไม่ได้อีก เขาว่าผมหัวร้อนแน่เลยว่ะ โอ้ยโอเค โอเค โอ้โห เหี้ยสอง สอง สองที่เมื่อกี้เกือบแล้วอ่ะ โอ้ยเกือบแล้ว โอเค จริง จริงจังแล้วเนี่ย พูดยังไงว่าจริงจัง โอเค ผมบอกเลยว่าง่าย ครั้งเดียวผ่าน แน่นอน นิ่งๆไงเนี่ยอ่ะ See me now สวย อืมผมบอกแล้ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยมือลั่นโอ้มือลั่นน่ะโอ้ เหี้ย เหี้ยไม่จริง เหี้ยทุกคนเกือบแล้วเมื่อกี้มือ มือลั่นน่ะโอเคโอเค ครั้งเดียวผ่าน ไอ้เชี่ย ทุกคนเอาจริงปะไอ ไอแมนเนี่ย ระยะการกระโดดมันมันแบบ มันแบบมันแบบยากมากเลยอะ ถ้า ถ้าใครดูแล้วไม่เชื่อนะ ลองมาเล่นดู แล้ว แล้วคนจะรู้ว่า ระยะระยะการโดดแบบมัน มัน มันโคตรเหี้ยมอะ โอ้ยเกือบแล้วอ่ะ โอเค โอเค ผมจะไม่มือลั่นแหละ อุ้ย มันกระโดดไม่โดนว่ะ โอเค โอเค แบบเนี้ย ผมพูดจริงๆ ว่ามันไม่มีอะไรยาก หายใจเข้า หายใจออกนะครับผม หายใจเข้า หายใจออกนะครับผม อืม แบบเออเออที่ผมเล่นมาฮะ การ การ การที่ผมหัวร้อนอะโอ้ แทบจะไม่มี แต่ว่าพอมาแบบนี้แล้ว มันเสือกหัวร้อนนะครับ แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยคือ ไอ้แบบเฮียนี่ สไตล์การเล่นมันไอ้ด่านด่านอันเนี้ย มันเหมือนผมเล่นแบบ speedrun อยู่เลยอะ ผมบอกแล้ว ง่าย ฮะ ผ่านแล้วเฮีย โห เป็นการห้ามใจไม่ให้หัวเราะที่โคตรยากเลยว่ะ โอเค ยิ้มแล้วครับ ง่ายเกิน อุ้ยช้าจังเลย มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ เติมแบบปกติ เติมแบบปกติ ได้อยู่แล้ว โอเคนะผม เป็นแบบกระโดดธรรมดาเนี่ย ทุกคนเห็นปะ แบบกระโดดธรรมดา โอ้ เอาใหม่นะ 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 ทุกคนเห็นปะ ระยะการกระโดดมัน มันแย่มากเลยเว้ย เกลียด โอ้ดูดิ โคตรเกลียด ระยะการโดด